แอนฟิลด์ร้อนระอุ ม่านโศกและไฟปรารถนา ลิเวอร์พูลกับการเขย่าบัลลังก์ตลาดนักเตะ หัวใจแฟนหงส์เต้นระส่ำ แอนฟิลด์ในวันนี้มิใช่เพียงสมรภูมิฟุตบอล แต่เป็นเวทีแห่งโศกนาฏกรรม และความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ ภายใต้เงาของอาร์เน่สล็อตผู้มาใหม่ ลิเวอร์พูลได้จุดไฟปรารถนาแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยการทุ่มเงินมหาศาลไปกับฟลอเรียนเวิร์ส 116 ล้านปอนด์เลย มิโลส เคอร์เกส 40 ล้านปอนด์ และเจเรมี่ ฟริมปอง 30 ล้านปอนด์ การมาของพวกเขาคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทว่ามีเพียงแค่จุดเริ่มต้นของมหากาพย์แห่งการซื้อขายที่จะสั่นคลอนหัวใจและบัญชีสโมสรไปพร้อมกัน ใจดวงนี้ต้องตามให้ทันทุกย่างก้าว แต่ว่าในโลกของฟุตบอลที่หมุนไป การได้มามักมาพร้อมกับการสูญเสีย และดูเหมือนว่าโชคชะตาได้กำหนดให้ดวงดาวหลายดวงต้องโบกมือลาแอนฟิลด์สร้างแรงกระเพื่อมรุนแรงในตลาด และเปิดประตูบานใหญ่สู่การเซ็นสัญญาผู้พลิกเกมคนต่อไป ที่ราคาอาจทำให้คุณต้องอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เตรียมสตังค์ก้อนสุดท้ายให้พร้อม เพราะนี่คือหนทางสู่เกียรติยศที่ลิเวอร์พูลต้องช่วงชิง ปิดฉากที่แอนฟิลด์สองสตาร์ดังส่อแววลาหงส์หรือถูกบีบให้จากไป อนาคตของหลุยส์ ดิอาซ ปีกตัวจี๊ดชาวโคลัมเบียกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายอันบอบบาง ข่าวลือกระหึ่มจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุด เผยว่าดิอาซกระตือรือร้นที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลราวกับวิญญาณของเขาไม่อาจยึดติดอยู่กับแอนฟิลด์ได้อีกต่อไป บาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนากำลังจ้องมองสถานการณ์อย่างไม่กระพริบตา พร้อมจะฉุดกระชากเขาออกจากอ้อมอกหงส์แดง แม้ลิเวอร์พูลจะยืนยันอย่างแข็งกร้าวว่าไม่ขาย แต่เสียงกระซิบจากความปรารถนาอันแรงกล้าของนักเตะ อาจบีบให้สโมสรต้องพิจารณาข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ค่าตัวของเขาอาจพุ่งทะลุ 60 ล้านยูโรเลยทีเดียว นี่คือดีลที่หลั่งเงินสดมหาศาลเข้าสู่คลังสโมสร หรือเพียงน้ำตาที่ไหลหลั่งในวันที่ต้องพรากจาก เพื่อเติมเต็มช่องว่างแห่งความเจ็บปวดในเกมรุก ไม่เพียงเท่านั้น โศกนาฏกรรมกำลังคลืบคลานเข้าหาแนวรับ สถานการณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวแกร่งชาวฝรั่งเศส ก็กำลังเป็นที่จับตาอย่างใกล้ชิด ชะตากรรมของเขากำลังถูกกำหนดโดยสัญญาที่เหลือเพียง1 ปี รายงานที่ชวนใจหายเผยว่า เขาตั้งใจที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวในปี 2026 พร้อมปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จากหงส์แดงอย่างเลือดเย็น เพื่อหลีกเลี่ยงฝันร้ายซ้ำรอยที่ต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญไปแบบฟรีๆ ลิเวอร์พูลอาจถูกบังคับให้ขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเรียกค่าตัวไม่ต่ำกว่า 50 ล้านยูโร การจากไปของโกนาเต้จะสร้างช่องว่างมหาศาลในแนวรับที่ต้องเร่งหาตัวแทนโดยด่วน เพราะถ้าไม่เสริมแนวหลังที่กำลังแกว่ง ทีมอาจจะแพ้อย่างไร้รูปทรง โศกนาฏกรรมโจตา แสงสุดท้ายที่ดับมลาย ใครจะแทนที่ ใครต้องอยู่เพื่อทีม แล้วความมืดมิดก็คลืบคลานเข้าปกคลุมแอนฟิลด์ท่ามกลางความตื่นเต้นในตลาดนักเตะ สโมสรและแฟนบอลทั่วโลกต้องเผชิญกับข่าวร้ายที่สั่นสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจ นั่นคือการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของดิโอโกโจตาพร้อมกับน้องชายของเขาในอุบัติเหตุทางรถยนต์อันน่าเศร้าเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2025 การจากไปของโจตาไม่เพียงแต่ทิ้งช่องว่างในแนวรุกที่มิอาจเติมเต็มได้ง่ายๆเท่านั้น แต่ยังสร้างความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งให้กับสโมสรและแฟนบอลทั่วผอง ทุกคนต่างร่ำไห้ราวกับเสียพี่น้องแท้ๆไป โจตามิใช่เพียงกองหน้าฝีเท้าดี แต่เป็นนักรุกผู้เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งลิเวอร์พูล เขาคือความขยัน ความมุ่งมั่น และผู้ทำประตูสำคัญสำคัญที่สร้างความหวังให้ทีมมาโดยตลอด การเสียเขาไปไม่ใช่แค่การเสียผู้เล่น แต่คือการเสียส่วนหนึ่งของวิญญาณทีม ลิเวอร์พูลต้องเร่งหาตัวแทนที่มีคุณสมบัติใกล้เคียง และมีศักยภาพในการเติมเต็มบทบาทอันสำคัญยิ่งนี้ ใครคือคนที่จะกล้าก้าวเข้ามาแบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้ และใครคือผู้เล่นที่เหลืออยู่ที่จะต้องหลอมรวมใจนักเตะ และสร้างความแข็งแกร่งกลับคืนมา เพื่อก้าวผ่านพายุลูกนี้ไปให้ได้ ใครคือผู้พลิกเกมคนต่อไป ราคาที่ต้องจับตา ดวงดาวที่รอวันส่องสว่าง ท่ามกลางสถานการณ์ที่คลุมเครือและโศกเศร้าเช่นนี้ มีชื่อที่ถูกเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในฐานะตัวแทนที่มีศักยภาพ และผู้ที่จะก้าวเข้ามาทำเพื่อทีมด้วยหัวใจ มาร์คเกฮีกองหลังตัวกลางคริสตัลพาเลส กองหลังทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีรายนี้ คือเป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ด้วยการที่จาเรลควานซาย้ายออกไปแล้ว และอนาคตของโกนาเต้ที่ไม่แน่นอนราวกับสายลม การเซ็นสัญญาเกฮีจึงเป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนราวกับอากาศ แหล่งข่าวระดับสูงชี้ชัดว่าลิเวอร์พูลใกล้จะบรรลุข้อตกลง และอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะคว้าตัวเขามาสู่อ้อมอก ด้วยสัญญาที่เหลือเพียง1 ปีกับพาเลสทำให้ต้นสังกัดถูกบีบให้ต้องลดค่าตัวลงอย่างไม่มีทางเลือก หลังจากเคยปฏิเสธข้อเสนอ 65 ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลเมื่อปีก่อน ราคาที่คาดการเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้น นี่คือโอกาสทองที่ลิเวอร์พูลจะคว้ากองหลังตัวท็อปในราคาที่คุ้มค่า ไม่ให้ทีมต้องง้อใคร พอซื้อตัวได้มาแก้ไขสถานการณ์ที่โหดร้าย โรดรีโก้ ปีกขวา กองหน้าเรอัลมาดริด หากลุยส์ ดิอาซตัดสินใจที่จะจากไปเพื่อแสวงหาเส้นทางใหม่ โรดรีโก้ปีกจอมเลื้อยพรายจากเรอัลมาดริดจะก้าวขึ้นมาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งทันที นักเตะบราซิลวัย 24 ปีผู้นี้เปี่ยมไปด้วยความเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอลอันน่าตื่นตา และความสามารถในการทำประตูที่เฉียบคมราวกับคมมีดเล็ก การที่เขาอาจถูก drop จากทีมของเรอัลมาดริดและความต้องการบทบาทดาวเด่นที่อื่น อาจทำให้เขามองหาความท้าทายใหม่ๆที่แอนฟิลด์แม้ว่าค่าตัวของเขาจะสูงลิบราวกับยอดเขาเอเวอเรสต์แต่ลิเวอร์พูลก็พร้อมทุ่มเงินมหาศาลอย่างที่เห็นในดีลของเวิร์ตซ์ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับราคาที่อาจพุ่งกระฉูด เพราะนี่คือการลงทุนในอนาคตของแนวรุก เพื่อความสุขของแฟนบอลที่รอคอยการกลับมาของทีมที่สุดแกร่ง ดาร์วินนูนเญซ กองหน้าลิเวอร์พูล แม้จะมีเสียงกระซิบกระซาบเรื่องการย้ายทีมของเขาไปนาโปลี แต่ในสถานการณ์ที่ทีมเพิ่งเสียโจต้าไปอย่างไม่คาดคิด ดาร์วินนูนเญซ คือผู้เล่นคนสำคัญที่ต้องอยู่ต่อเพื่อทีม เขาคือความหวังที่ยังมีลมหายใจ ด้วยค่าตัวที่สูงลิบเหมือนครั้งที่ย้ายมาร่วมทีม และศักยภาพอันมหาศาลที่ยังไม่ถูกดึงออกมาใช้เต็มที่ นี่คือโอกาสที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเอง และก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในแนวรุก ด้วยความแข็งแกร่งและพลังอันเหลือล้นของเขา นูนเยสคือคนที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ และเขาคือผู้เล่นที่ต้องมุ่งมั่นทุ่มเท และทำเพื่อทีมอย่างแท้จริง ในยามวิกฤตนี้เพื่อให้ทีมกลับมายืนหยัดอย่างสง่างาม เจาะลึกใครคือบิ๊กเนมคนต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะยอมทุ่ม100 ล้าน คำถามที่ค้างคาใจแฟนบอลคือ ใครคือบิ๊กเนมคนต่อไปที่ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อตกล้าที่จะทุ่มเงิน 100 ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นอีกครั้ง หลังจากดีลของเวิร์สนี่ไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะ แต่เป็นการประกาศศักดาและวิสัยทัศน์ของสโมสร จากการวิเคราะห์ข่าวสารจาก ThisIsAnfield และ The Athletic รวมทั้งแนวโน้มตลาดนักเตะโลก มีชื่อเพียงไม่กี่คนที่จะเข้าข่ายนักเตะระดับ100 ล้าน และเติมเต็มช่องว่างสำคัญของทีม ลามิน ยามัน ปีกขวา ตัวรุกบาร์เซโลนา นี่คือนักเตะที่ตรงกับความต้องการของลิเวอร์พูลที่สุด หากพวกเขาต้องการปีกขวา world class เพื่อยกระดับแนวรุกให้ก้าวสู่มิติใหม่ ยามันมีพรสวรรค์ที่หาจับตัวยาก ความเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอลอันน่าตื่นตา และการสร้างสรรค์เกมที่โดดเด่น บาร์เซโลนาไม่ต้องการขาย แต่หากลิเวอร์พูลต้องการผู้พลิกเกมที่แท้จริงในระยะยาว และพร้อมที่จะทุ่มสุดตัวเหมือนที่เคยทำกับเวิร์สดีลนี้อาจเกิดขึ้นได้ยาก แต่ถ้าเกิดขึ้นจริง ค่าตัวย่อมทะลุ 100 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน และจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สะเทือนวงการอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือการลงทุนในอนาคตที่สุกสว่า แต่ก็แลกมาด้วยเงินที่มหาศาล จูดเบลลิงแฮมกองกลางเรอัลมาดริด แม้ว่าจะเป็นไปได้ยากยิ่งในตอนนี้ เนื่องจากเขาย้ายไปเรอัลมาดริดแล้ว แต่หากในอนาคตอันใกล้เกิดสถานการณ์ที่เรอัลมาดริดจำเป็นต้องขาย หรือเบลลิงแฮมต้องการย้ายกลับอังกฤษเพื่อบทบาทที่แตกต่างลิเวอร์พูลคือหนึ่งในไม่กี่ทีมที่พร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงเขากลับมา เขามีคุณสมบัติครบถ้วนในฐานะกองกลาง box to box ระดับโลก การกลับมาของเบลลิงแฮมจะเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง และแน่นอนว่าราคาต้องเกิน 100 ล้านปอนด์อย่างไม่ต้องสงสัย ฟลอเรียนเวิร์ส เพลย์เมเกอร์ลิเวอร์พูล ในเมื่อลิเวอร์พูลทุ่มเงินซื้อเขามาแล้วด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์ เวิร์สคือผู้เล่นร้อยล้านคนต่อไปที่ลิเวอร์พูลได้มาไม่ใช่จะไปจ่าย เขาคือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลที่จะนำนักเตะพรสวรรค์ระดับโลกเข้ามาร่วมทีม เพื่อสร้างยุคสมัยใหม่แห่งความสำเร็จ